อัดคลิปไว้เหมือนเดิม
I
ได้เป็น Springtrap ด้วยล่ะ Springtrap ไงล่ะ
ไม่โหลด พี่ชายช่วยฉันด้วยฉันไม่โหลด
ฉันหยุดไม่ได้ฉันหยุดไม่ได้ฉันหยุดไม่ได้
พี่ชายหยุดไม่ได้
I can't stop I can't stop
ไอ J O I C I
ฟาดฟาดฟาด ฟาด ฟาดเลยฟาดเลย
ไม่ได้
ฟาด
พี่ชายช่วยด้วย คือมันไม่คือมันเดินไม่ได้อ่ะกัน
เหรอ นี่ไง
เออ
ตายซะ เยี่ยมแตกอีกหนึ่งตัว
เกียวลองขยับหน้าจอ เกียววะแกกูหมุนไม่ได้เนี่ย
ฆ่ามันทิ้งไป
ฝากภาพไปทิ้งโดยด่วน
ทำไมอะ ไม่ฆ่าทิ้งดีกว่าใจดี
กูขยับไม่ได้สัตว์เป็นบ้าเลย
โทษทีว่าฉันเกรงใจฉันจะไม่ฆ่าทิ้งแล้วกัน
โอ้
<laughs> หยอกเล่นไม่ฆ่าไปตั้งนานแล้ว หยอกเล่นฆ่าไปตั้งนานแล้ว ฆ่าไปตั้งนานแล้ว ฆ่าไปนานตั้งแต่เห็นแล้ว
ไม่เคยไม่โหลดเลย คือมันไม่โหลดเว้ย
เหรอ
เออ
แบบพิเศษ
ดู
นี่เล่นในไหนเนี่ยโทรศัพท์หรืออะไร
ดู กูเพิ่งโหลดกูเพิ่งโหลดเมื่อกี้
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
ตอนนี้ผมกำลังกลายเป็น Springtrap ด้วยละ
บ้าขนลุก
ตาย
ล่าใครอยู่เนี่ย
ล่าเบคอน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตาย แตกอีกหนึ่งตัว
พี่ชายหิวเบคอน มันมีอะไรมี use มี drop มี
อะไรเหรอ
drop นี่กูกดไม่ได้
ล่าปาก
เกมนี้มันน่ากลัวแปลกๆอะไม่ค่อยชอบ
เพราะว่าเกมนี้คือเกมผีไง
พี่ชายฝากรับกรรมให้ฉัน
อุ้ยเฮ้ยหวัดดี
ไม่เอา พี่ฟังก่อนพี่พี่ฟังก่อนพี่พี่เออเพื่อนคือแบบมึงยังเห็นในฐานะแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ปะ
เห็นอยู่
แบบ ช่วยรักกันหน่อยดิ ช่วยรักกันหน่อยนะคนไทย
ดีเมื่อกี้นี้ปล่อยให้รอดชีวิต
พี่ฟังก่อนพี่พี่ฟังก่อนพี่
เมื่อกี้เกือบฆ่าอีกคนนึงได้แล้วแต่ว่าแม่งเวลาหมดก่อน
พี่ยังเห็นในมิตรภาพของเราอยู่ปะ
เห็นก็ก็ถือว่าไม่ฆ่าทิ้งมาตั้งแต่เมื่อกี้นี่ไง
เฮ้ย
เห็นว่าเป็นผู้เล่นใหม่ด้วย
โอ้โหไม่จริงๆอันนี้คือเล่นไม่เป็น
ว่าแต่กดไปที่ shop ดิแม่งมีผีหลายตัวเลย
กดกดไปที่ shop แล้วไงพี่
แม่งเห็นผีพวกนั้นปะ
ให้ให้ อ๋อเท่ดีทำไม
เฮ้ย
อันนี้กูต้องกลัวเหรอ
ไม่เว้ย อันนี้ให้ดูหน้าตาผี ได้เวลาละ ไป jump scare
โอ้มึงไม่ได้กู
น่าลองเล่นเนอะแกก็แค่ซ่อนเนียนๆแค่นั้นแหละ
ไอ้บ้าเฮ้ย แล้วการจะกลายร่างเป็นสปริงแท็บจริงโคตรมืด อยากขำอย่างนั้นได้ปะ อะไรคือกูจะร้องไห้เว้ยกันเป็นคนขวัญอ่อนอยู่อีบ้า
สวัสดี
กูจะร้องไห้กันขอร้องอืมกูจะร้องไห้จริงๆกูจะร้องอูแวจริงๆนี่ไงคือเล่นไม่เป็นก็เลยแบบหมุนติ้วๆอยู่ในเนี่ยขนลุกคักกูเว้ย
ฟันไปทีนึง
แล้วมึงจะตีขาปะแป๊ะมึง ขอให้ ขาแปะเลยเหรอ
ตีเล่นๆเองอย่าเพิ่งด่าสิ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะกันกันอันนี้คืออะไรวะมันเป็นน้ำเมือกสี
หืม ไหน
ขาวอะพี่ เล่นไปเป๊ะมันเป็นน้ำเมือกสีขาวพี่ฟังก่อนโอ้ยหนูโดนจับกินค่ะโดนจับกินแล้วสีเกีย
หืม หัวขาดด้วยสินะ
ตายแล้วพี่ อืมอร่อยเลย
ฉันไม่ใช่ฆ่าทิ้งนะเว้ยจำไว้ฉันเล่นเป็นสปริงแท็บ ไอเบนเบนดี้เบนดี้อิงแมชชีนั่นฆ่าไม่ใช่ฉัน
อ๋อเบนดี้คือตัวเฮียอะไรวะ
ว้ายไม่รู้จัก
ก็ ไอ้แม็กชี อะไรคือโรสแมรี่อ่ะโรสแมรี่มันเล่นมันเล่นยังไงวะเนี่ย
โรสแมรี่อ่ะ โรสแมรี่
ไอ้โรสแมรี่อ่ะเออ
นั่นก็คือ
มีชื่อเหมือนรสมากะลองเลยวะ เอ๊ะน่ากิน อยากกินมากะลอง ยำยำยำ
อันนี้อันนี้คือตัวแบบวิ่งเร็วมากอะ
หรอ
กัดแต่กัดแบบ กัดคือแบบกัดเบามากอะ
เดี๋ยวนะพี่ไม่รู้แล้วน้อง
ไม่รู้อ่ะ
น้องมันรู้ได้ไงวะ
ก็ผมไปอ่านมา
อืมไม่รู้ไม่เคยเล่นหรอเดี๋ยวอันนี้คือตัวอะไรอ่ะทำไมมันมีฟัน
รู้จัก อาร์ โอ นี้ปะ
เอาวันนี้ที่มันเป็นยักษ์ม่วงอะนะ
เออ มันไม่ใช่อาร์
วิ่
โอ นี้นะเว้ยแต่อันนั้นลูกน้องมันไม่แน่ใจใช่ป่าวะ
งวิ่งวิ่ง อ๋อลูกน้องมันน่ารัก
ใช่
อูลูกน้องมันกูเคยกูเคย มองเล่นผ่านผ่าน ผ่านปัดผ่านอยู่ใน TikTok อะเห็นเขาเล่นกันโหดมากน่าเล่น แต่เล่นไม่เป็นอะไรโอ้โห มาแล้วศพแรก
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนอะ กลัว
อืม
พี่มันกัดผมมันกัดผมอุ้ยโดนแง้มอีกอะ
โดนแง่ม
เล่นไม่เป็นอะ
ตายแล้วเหรอ
ไปด้วย เออ เออเดี๋ยวรอมันโหลดก่อน
เอาดีอยู่ไหนวะอยากเห็นศพ
มันร้องอย่างเงี้ย
ระหว่างระหว่างฉันกับไอ้ไอ้ผีนี่แกกลัวอะไรมากกว่ากัน
ผมเลือกกันครับ
<laughs> ทำไมวะ
แกน่ากลัวสุด
ทุกๆครั้งที่ฉันเล่น Springtrap ใช่ไหม
ใช่ คือมัน ไม่เว้ย คือกูถามว่ากูกลัวไหมกูก็กลัว เพราะว่ากูเป็นคน
บอกในคลิปด้วยนะครับ
ยังไม่ได้จัดตารางเรียนเลยว่ะกับ
เอ่อจัดดิ
จิมินีนอนนอนนอนแง่แง่
คุณรู้หรือไม่ ทุกการพูดของการกระทำของคุณมันออกไปในวิดีโอนั้น
ฮะ มันออกไปไหน
มันอยู่ในวิดีโอนั้น
วิดีโอไหนวะ
ตอนนี้ฉันอัดวิดีโออยู่
โอ้ย ขอร้อง
แต่ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวช่วยตัดท่อนนั้นออก
ขออนุญาตเตะออกจากชีวิตนะคะ
แต่ยกเว้น แต่ยกเว้นสกีด
ไอ้ กรีม กรีม
เดี๋ยวฉันอะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรพรุ่งนี้เป็นพิเศษเลยเว้ยหรือว่าหมายความว่าไง
ไม่รู้ว่า I don't know
รู้ไหมทุกๆครั้งที่แกเล่นแบบผี แกจะกรี๊ดใช่ไหม
เออ มึงก็จะแซะกู
รู้ได้ไงอ่ะ
ไอคนที่ใส่เสีย
ไม่เว้ย
ดูนะครับ
ไม่เว้ยเขาเรียกว่า
ดูนะคะ ทุกคนนะ
ไม่เว้ย
แต่มันเป็นอย่างนี้ ได้นะ
แต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องอะไรไปบางอย่างไปเล่าเว้ย ตานี้ไม่ได้แซดแต่ตานี้ไปเล่า
แก
เอาก็ก็ฉันไม่แซดแล้วว่ะแต่ฉันเล่าว่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้คนที่ใส่เสีย
หรือว่าเราจะหรือว่าจะเก็บความลับนี้เอาไว้ คิดว่าไงเราเราควรเก็บเป็นความลับหรือเราจะเอาไปเล่าดี
เก็บไว้ไม่งั้นควยมึงหักแน่ไอ้บ้า
ขอคำตอบหน่อย
อะไรนะ
จะเอาไปแซะหรือไม่ดิจะแซะกับเล่าหรือจะเก็บเป็นความลับ
แล้วแต่ว่ะ แต่ถ้าแก กล้าเอาไปนะ แกไม่เหลือชิ้นดีแน่
ว้ายถ่ายไม่ทันโดนวาร์ปก่อน ใครเป็นวะ
เออ
โรสแมรี่อีกแล้ว
อะไรวะ เล่นยังไงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
ทำไมต้องเจอโรสแมรี่สองรอบด้วยวะไอพิการเลย
แล้วมันทำยังไงวะเนี่ย
อุ้ยไอพิการไอพิการไอพิการ
มึงแล้วมันแดกยังไงวะตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กูกดมั่วแล้ว
น่าจะเป็นคำว่าใช้
โอ้ยไอ้ควาย ไม่น่าใช่เอาแป๊บนึงกูหาเหยื่อแบบ
ด่าใครวะ ด่า
ดม
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า
ดม
จริงด้วยวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
พิการแล้วเว้ย
กูเป็นพิการ
อย่าไล่อย่าไล่ผม
มึง ไม่คือประเด็นคือเสียงมัน
ว้าย ว้ายอย่ามากัดดิจะตายแล้ว ผมผมได้สาวไว้ชีวิตคุณทั้งสองรอบเลยนะ ไว้ชีวิตผมตื่น
พี่พี่ขาพี่ไปไหนคะ พี่ไปไหนรอกูก่อน
หนี ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
แน่นอนครับสวัสดีทุกคน การคนดีคนเดิม คนในคลิปผมจะไม่บอกชื่อแล้วกัน ให้ทายกันเอาเองสรุปวันนี้จบคลิปแต่ก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ย ขอไลค์เยอะๆแล้วกัน เพราะว่าแม่งเป็นคลิปแรกด้วยที่พูดอะนะ ไม่นับเสียงพากย์ไอคนที่ด่าผมในคลิปนี้อ่ะแม่งโกหกเว้ยอย่าไปเชื่อมัน